สิ่งที่พาให้คุณไปข้างหน้า คือสิ่งที่ทำให้เราคิด สิ่งที่ทำให้คุณหัวใจเต้น คือสิ่งที่ทำให้เราออกแบบ สิ่งที่ทำให้คุณต้องการ คือสิ่งที่ทำให้เราพัฒนาไม่หยุด สิ่งที่ทำให้คุณเชื่อมั่น คือสิ่งที่ทำให้เราท้าทายตัวเองเสมอ นี่คือสิ่งที่เรายึดมั่นในการสร้างสรรค์ที่ผ่านมา และเราจะไม่หยุดทำ GPX ไม่หยุดที่จะท้าทาย GPX
จากเส้นทางแห่งการพัฒนาของ GPX และความสำเร็จในรถรุ่นต่างๆที่ผ่านมา วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปอีกขั้นกับการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกันทั่วโลก ในรูปแบบของ live stream ผ่านทางโซเชียลมีเดียของ GPX Thailand เอาล่ะ เรารู้ว่าคุณพร้อมชมกันแล้ว มาร่วมปลุกปีศาจสายพันธุ์สปอร์ตไปพร้อมๆกัน กับรหัสใหม่ในตระกูล Demon ขอเชิญพบกับ New GPX Demon GR two hundred R The Speed of Demon
GPX.
อารมณ์ความสปอร์ตมาเต็มขนาดนี้ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีฟังก์ชันอะไรมาให้บ้าง เรามาชมกันเลย
ใหม่ New GPX Demon GR สองร้อย R อัปเกรดความสปอร์ต ถอดจิตวิญญาณสนามแข่ง กับรถสปอร์ต full fairing ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้ว คันแรกจาก GPX โดดเด่นด้วยดีไซน์ไฟสุดล้ำแห่งอนาคตทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้วยระบบส่องสว่างแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน มีไฟ Daytime Running Light พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้ สว่างคมชัดในทุกช่วงเวลา turn pro สู่ความสปอร์ตเร้าใจไปอีกขั้น กับเครื่องยนต์ใหม่ พิกัด สองร้อย ซีซี สี่ จังหวะ มาพร้อมระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI กับเกียร์ หก สปีด บิดมันมากขึ้น ด้วยกำลังแรงบิดสูงถึง สิบเจ็ดจุดสอง นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ หายห่วงเรื่องการระบายความร้อน ดีไซน์เรือนไมล์ล้ำทันสมัยกับเทคโนโลยี Full Digital แอล อี ดี Meter ที่ออกแบบมาให้มีสีสันคมชัด พร้อมมาตรวัดบอกข้อมูลอย่างครบครัน พร้อมด้วยฟังก์ชัน Setting แบบ Soft Touch Technology โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ที่ส่วนของกระบอกไฮดรอลิกจะอยู่ด้านบน ส่วนล่างของรถจึงเป็นตัวเคลื่อนไหวแทน ส่งผลให้ตัวรถนิ่ง ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่าโช้คอัพ telescopic แบบธรรมดา และช่วยให้การทรงตัวขณะขับขี่ หรือการควบคุมตัวรถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โช้คอัพหลังจากแบรนด์ วาย เอส เอส สามารถปรับค่า preload ได้สูงสุดถึง เจ็ด ระดับ ทำงานร่วมกับระบบการสะเทือนแบบ multi-link ช่วยให้ทุกการขับขี่มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น ขับเคลื่อนด้วยโซ่จากแบรนด์ ดี ไอ ดี ขนาด สี่สองแปด แบบมี O-ring ช่วยยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานกว่าโซ่แบบธรรมดาถึง สาม เท่า ระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ที่ขนาดจานดิสด้านหน้า สองร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิเมตร และด้านหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ระบบเบรกที่ให้ความมั่นใจทุกการเดินทาง เบาะนั่งสองตอนทรงสปอร์ต กับความพิเศษของการออกแบบให้รับกับดีไซน์ตัวรถ และเหมาะสมกับการใช้งานด้วยขนาดของเบาะที่พอเหมาะ พร้อมแบ่งระดับระหว่างเบาะของผู้ขับขี่และผู้ซ้อนได้อย่างลงตัว พักเท้าผู้ขับขี่และผู้ซ้อนทำจากวัสดุอลูมิเนียมสุดพรีเมียม ในดีไซน์สี Gold Matte เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ โครงสร้างตัวรถแบบเฟรมถักทำจากวัสดุเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงทนทาน ช่วยคงความ balance ของตัวรถ เพิ่มลูกเล่นด้วยการออกแบบมาให้มีสีแดงสด ให้อารมณ์ความสปอร์ตแบบเต็มขั้น
New GPX Demon GR สองร้อย R มีให้เลือกด้วยกันถึง สาม เฉดสี ได้แก่ สีดำ Black Space สีแดง Red Fire และสีเทา Matte Grey พร้อมความมั่นใจกับการรับประกันเครื่องยนต์นาน สาม ปี หรือ สามหมื่น กิโลเมตร ในราคาแนะนำขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พร้อมรับสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่จองผ่านทางออนไลน์ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gpx thailand ดอท คอม บอกเลยว่าตัวจริงโดนใจอย่างแน่นอน พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ทั่วประเทศ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่โอกาสหน้า
GPX.